โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กับเกม Saint Seiya Awakening นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับผมได้โพสต์รูปภาพนะครับเกี่ยวกับการตีบอสนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำคลิปมา 2-3 คลิปแล้วแหละเกี่ยวกับการตีบอสนะครับผมตีบอสได้ประมาณ80 ล้านนะครับจนถึง 100 ล้านนะครับแต่ หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมได้ลองตีบอสนะครับแล้วก็ลองจับจังหวะของเซย่าดูนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนการใช้นะครับ ก็มันทำได้ถึง 140 ล้านบวกเลยนะครับจะเป็น2โพสต์ ล่าสุดนะครับที่เป็นรูปภาพนะครับโพสต์แรกนะครับก็จะได้157 ล้านนะครับแล้วก็โพสต์ที่2นะครับ ผมได้140เศษๆนะผมจำไม่ได้นะแต่ว่าก็เยอะพอสมควรเลยแหละก็ สิ่งสำคัญของการตีบอสนะครับอยู่ที่ตัวเซย่านะครับแล้วก็ God Cross อิคิในรอบแรกๆเลยนะครับรอบ2รอบแรกเลยนะครับเพราะว่าผมจะใช้การแปลงร่างใน turn ที่2ทันทีนะครับ ก็มันอาจจะต้องใช้ดวงแล้วก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องสละอะไรบางอย่างนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงไปดูเลยนะครับคลิปที่ผมให้ดูนะครับเป็นคลิปเก่านะครับคลิปเก่าคือของเมื่อวานน่ะผมอัดไว้นะครับตอนแรกผมว่าจะทำผมว่าจะเอาคลิปลงเลยแหละแต่ว่า ผมว่ามันฟุกหรือเปล่าวะแต่ว่าเดี๋ยวลองทำดูอีกสักวัน2วันแล้วกันปรากฏว่า3วันที่ผ่านมานะครับผมทำได้100กับ140บวกตลอดเลยนะครับซึ่งโอเคมันไม่ใช่การฟุกแล้วแหละมันค่อนข้างจะ มีการเปลี่ยนแปลงในการตีบอสเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพากไปให้ฟังเลยนะว่าเพราะอะไรบ้างครับโอเคไปกันเลย เอ้ยเกือบลืมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู line up กันก่อนดีกว่านะครับ line up ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยสำหรับที่ผมใช้ตีบอสนะครับล่าสุดมาเลยนะครับผมใช้เป็นเซตนี้ตลอดเลยนะครับก็ เดี๋ยวเอาใหม่ไปดูใหม่นะนี่ จะเป็นเซตนี้เลยนะครับก็มันไม่มีอะไรมากนะครับสำคัญนะครับคือรอบแรกๆนะครับยิ่งอีคิตีให้บอสติดพื้นไฟเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับยิ่งรอบแรกเลยยิ่งดีเลยนะครับพอรอบที่2เราจะได้เปลี่ยนร่างทันทีนะครับแต่ ถ้าทุกคนไม่อยากเสียประโยชน์นะครับก็ให้ยูริน่ะ ใส่ไปที่อีคิไปเลยนะครับรอบแรกนะครับแล้วก็ตีให้บอสติดเท้าไฟนะครับเพื่อจะกระโดดในรอบที่2นะครับเพื่อให้อีคิได้กระโดดในรอบที่2และได้กลายร่างมาเป็นฟีนิกซ์ในรอบที่3นะครับ มันสำคัญมากนะครับในการ จะจัดการลำดับอะไรให้มันถูกต้องนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูบอสกันเลยนะครับไปครับ โอเคครับเข้ามาในสนามบอสนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่า คลิปที่ผมอัดไว้อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะเพราะว่า frame rate ผมค่อนข้างจะติดลบเลยนะครับแบบสูงมันเกินไปอ่ะมันทำให้การ ถ่ายภาพออกมาแล้วมันกระตุกนะครับเวลาอัดเสร็จแล้วแต่เวลาตอนอัดไม่กระตุกนะแต่เวลาส่งภาพออกมาแล้วเป็นคลิปที่อัดมันจะกระตุกนะครับก็สำคัญนะครับรอบแรกๆนะครับถ้าอีกทีทำให้ติดไฟอย่างนี้นะครับตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเราอาจจะกระโดดในรอบที่2ได้เลยนะครับซึ่งตามจริงอ่ะทุกคนอ่ะจะกระโดดในรอบที่3กันใช่ไหมล่ะแล้วแปลงร่างในรอบที่4นะครับแต่ครั้งนี้นะครับผมจะให้อีคิของผมนะครับกระโดดตั้งแต่รอบที่2เลยนะครับ ดูไปนะครับลำดับนะครับลำดับการแปลงร่างก็สำคัญนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะให้สังเกตนะครับ คือเรื่องแปลงร่างอ่ะมันจะสำคัญ เพราะว่าเราจะรู้ไงว่าเราจะลำดับอะไรยังไงได้ต่อจากนี้นะครับดูนะครับ นี่แล้วตอนนี้ผมโชคดีมากเลย ดูดได้ damage เขานะครับจะได้ทำ damage ให้กับทีมเบาลงนะครับ ฟึบนี่ ทีนี้ก็สะสม stack กันไปนะครับ สะสม stack ให้อีคิด้วยเป็น damage ไปนะครับ ตีไปภาพอาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ ก็พยายามสังเกตเอาแล้วกันนะครับ ผมก็ทำอะไรมันไม่ค่อยได้เหมือนกัน ผมว่าจะอัปเกรดคอมอัปเกรดโทรศัพท์อัปเกรดชีวิตได้ดีกว่านี้ <coughs> ขอโทษนะครับ โอเค มาเลย รอบนี้แหละจะเป็นรอบที่เราเริ่มทำ damage นะครับ มาถึงปุ๊บ อันนี้ก็ตีเปล่าๆไปนะครับ ถ้าใช้ไปก็จะไม่มีไฟเหลือให้กับตัวทำ damage นะครับ แปลงร่างนะครับ เป็นฟีนิกซ์นะครับ แปลงสิ แปลง โอเค ปุ๊บ ทีนี้ก็ยังดีกว่านะครับเพราะยังไม่มีใครใกล้จะตายหรอก ปุ๊บ ไปติด2 stack นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะทำให้ stack ไม่ลดเลยนะครับ จะบอกว่ามันเป็น trick ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกคนนะโดยปกตินะครับ จะให้เซย่า skill ที่ 3 แล้ว <coughs> ก็ครั้งที่2นี่ให้ตี skill ที่2นะครับ ตัวที่เป็นหมัดดาวตกนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าบางทีอาจเราต้องเรา skill 2ก่อนก็ได้ แล้วก็ skill ที่ 3 ก็ได้ มาดูกันเลย ดูนะครับ รอบนี้ผมโชคดีด้วยแหละตัวเซย่าไม่โดน stun ทำไมชอบมีคนมาวะ โอเคดูไปลำดับปุ๊บ นี่ผมจะให้ skill ที่ 2 ก่อนนะครับ แล้วนี่ผมจะ slow ให้ดูเลเวล1นะครับ มันจะมีแสงออกมานะครับ จะเห็นได้จากเท้าบอสเมื่อกี้นะครับ จะมีแสงเหมือนแสงออร่าขึ้นมาตรงจากเท้าบอสนะครับ ที่เป็นตรงหลุมไฟอ่ะ จะสังเกตได้เลย นั่นหมายความว่าคือตี skill ที่ 2 ติดนะครับ แล้วทีนี้ผมยัด skill ที่ 3 ของเซย่าไปเลยนะครับ ดูไปนะครับ ดูไป คือทุกคนอ่ะจะใส่ skill ที่ 3 ก่อน แล้วก็ skill ที่2เนาะ ซึ่งมันเสี่ยงกับการที่ stack จะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราตีให้ stack มันติดก่อน ให้รู้ว่ามันสามารถจะเก็บได้ต่อนะครับ ก็เก็บต่อไปได้สบายเลยครับ ก็พยายามแบบใช้ skill 2ต่อให้มันติดสถานะของ ของเซย่าที่ว่าเป็น awake ก่อนนะครับจำเป็นที่จะต้อง awake ด้วยนะครับเลเวล6เลเวล80 เลย นี่ผมจะตี skill ที่ 2 ก่อนนะ อันนี้ก็มีแสงขึ้นมานะครับ โอเค ผมย้ำ buff ไปต่อนะครับ ไป การที่เรา skill ที่2ก่อนจะทำให้เรารู้นะครับว่าในการโจมตีครั้งต่อไปของเซย่าที่ถูกเบิ้ล turn อ่ะจะควรใช้ skill ไหนต่อในการที่จะ ได้เขาเรียกว่าอะไรจะทำในรอบถัดไปนะครับเพื่อให้ stack มันไม่ลดนะครับซึ่งเป็นข้อดีนะครับ ผมก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่าผมใช้เป็นตัวเด้งเลือดเลือดต่ำกว่า 45% นะครับซึ่งยังไงก็เด้งกันทุกคนอยู่แล้วนะครับนี่ สำหรับตัวที่เป็นตัว buff ทั้งหลายที่อยู่ นอกเหนือเซย่านะครับดูผมก็ใส่เป็น buff เนาะมันก็ไม่มีทางที่จะตายอยู่แล้วแหละ โอเคผมจะให้ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะรอบนี้ผมรู้สึกว่าจะ เหมือนจะไม่ติดนะแต่ลองดู อย่างไม่ได้เบิ้ลได้ turn เพิ่มนะโอเคผมจะย้ำ skill ที่2ไปเลยนะผมรู้สึกว่าเมื่อกี้จะไม่ติดนะ ผมขอเลย skill ไปเลยแล้วกัน นี่รอบนี้ติดจะเห็นแสงที่มันเป็นแสงทะยานขึ้นมาครับเหมือนออร่านะครับเป็นออร่าที่เป็นแบบยังไงอะ บอกไม่ถูกว่ะเหมือนกับเวลาแบบโดน เหมือนอาเทนาใช้ skill การตายให้แล้วมันจะมีออร่าแบบนั้นขึ้นมาครับออร่าทะยานแต่นี่จะเป็นออร่าทะยานแบบสีแดงๆนะครับก็สังเกตดูเอานะครับ slow เอาก็ได้นะครับ slow ให้เป็นคูณ1นะครับอันนี้ผมพอจะจับทางได้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงผมเลยใช้คูณ3ไปเลยนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ ต้องใช้ skill 2ก่อนนะครับ อย่างนี้ถือว่าติดโอเค ย้ำไป คืออย่างถ้าที่ผมบอกว่าทำไมต้อง skill 2ก่อนก็เพราะว่าดูไว้ก่อนนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะถ้าไม่ติดก็ skill 2ซ้ำไปอีกนะครับเพื่อให้ stack มันยังคงอยู่นะครับอย่างนี้ก็จะเป็น trick อีกแบบนึงนะเพื่อไม่ให้เป็นการลด damage นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการลด stack ที่จะสร้าง damage นะครับต้องพูดอย่างนี้นะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็มีคนคนหนึ่งนะครับเขาอยู่ใน Facebook นะเขาก็บอกแล้วก็ใช้ถูกต้องก็ถูกต้องเลยก็อย่างนั้นแหละจะต้อง skill 2ก่อนแล้วก็ skill ที่3นะครับ แต่ทุกคนนะทั่วไปอ่ะจากที่เคยแบบคนตีบอสเก่าๆหรือว่าคนอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ตีนะครับก็จะไม่รู้นะครับอันนี้ผมอธิบายเพื่อให้ทุกคนได้รู้นะก็ควรจะ skill ที่2ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ skill ที่3นะเพราะว่าการที่ skill ที่2ก่อนอาจจะทำให้เรารู้นะครับว่าติดไม่ติดนะครับ นี่เหมือนรอบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าติดไม่ติดนะผมก็เลยตีซ้ำไปอีกนะครับนี่รอบนี้ติดผมเห็นแสงทะยานตรงเท้าบอสนะครับ โอเคทำไปเรื่อยๆนะครับ damage ก็ปกติเลยหลังจากนี้ก็ตีเรื่อยๆ trick ของมันก็คือ <coughs> เฉพาะสำหรับเซตนี้นะครับรอบแรกตัวอีคีต้องรีบตีให้ติดเท้าไฟจากบอสให้เร็วที่สุดนะครับยิ่งต้องติดใน turn แรกยิ่งดีเลยนะครับเพื่อในรอบที่2จะได้แปลงร่างนะครับจะได้ทำ damage เร็วขึ้นเนาะแล้วก็ตัวของเซย่านะครับจะต้องดูแสงจาก skill ที่2ให้ดีนะครับสำคัญมากๆนะครับเพื่อจะให้เร่ง damage ให้กับตัวอีคีได้เยอะที่สุดนะครับ ผมเหลืออีก2รอบสุดท้ายนะเดี๋ยวมาดูกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซีเซเคน นี่ก็ติดนะผมเห็นดูว่าติดนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบเหลือรอบสุดท้ายนะผมจะใช้ใส่ skill ติดอ่อนแออย่างเดียวเลยนะครับเพื่อให้ทำ damage ในครั้งสุดท้ายเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่รู้จะสะสมไปอะไรแล้วเนาะทำให้ติดเยอะที่สุดไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ ลำดับนะครับการวาง skill นะครับแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องใส่ skill ที่2ก่อนแล้วก็ skill ที่3นะครับอย่างที่ผมทำนะครับ <coughs> แต่รอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าบอสมันจะตายแล้วเนาะผมก็จะยัด stack ให้เต็มที่ไปเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังแบบอยากตีบอสนะครับก็ผมแนะนำเป็น line up นี้ดีที่สุดนะครับซึ่งเขาใช้กันมาแบบชาติปางไหนกันแล้วนะครับก็ยังใช้กันอยู่นะครับเพราะเป็น line up ที่ดีที่สุดแหละคงจะไม่มี line up ไหนที่ดีกว่านี้อีกแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่ใช้นะผมว่าดีกว่าตัวที่มีไวเบิร์นระดับแมนทิสอีกนะครับแต่ว่าไวเบิร์นอ่ะมันอาจจะมีแบบบางคนเขาอาจจะอัพไปเยอะแล้วไงแต่ว่าความจำเป็นมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะก็จะถ้าอัพเยอะก็ต้องมีตัวเยอะเหมือนกันนะโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับรอบนี้ผมได้147ล้านนะครับก็โอเคเลยแหละมากมากมากที่สุดนะครับรู้สึกว่าผมจะทำได้เยอะที่สุดในกิวเลยนะตลอด3วันที่ผ่านมานะครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูนะอันนี้ผมกลัวจะ save หน้าจอไม่ได้ไง โอเคอันนี้ผม save หน้าจอได้แล้วนะ ไปเดี๋ยวไปดูหน้าหลักกันนะครับ ผมได้147เนาะก็จะได้ประมาณ300โอ้ไม่ใช่300ดิ400 400กว่าเลยนะครับนี่ผมชนะที่1แน่นอน <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปด้วยนะครับยังไงผมจะทำคลิปที่น่าสนใจแบบนี้มาอีกนะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ